เออก็สวัสดีนะ มีเพื่อนให้ของขวัญเราด้วย น่ารักฝุดๆ อันนี้จะเป็นคำอวยพร Happy Birthday นะคะ เอ่อ ข้างในก็มีนี่ สุขสันต์วันเกิดโกโก้ นี่ มีช่องโกโก้ยูนิคอร์นนะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วย แล้ว มีอีกอย่างนึงก็คือ โอ้โห นี่สติกเกอร์ลายโพนี่เอ้ย สติกเกอร์ลายโพนี่นะคะ เป็นไงบ้าง แล้วก็ ส่วนของกิฟนะฮะ แบบ นี่ครับกิฟ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น เอออะไรนะกำไลนะคะ เป็นกำไล My Little Pony นะคะเดี๋ยว